ครับสวัสดีครับผมเชฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บเลยพี่น้องมื้อนี้ ได้เมนูมาครับ ขัวหนูพี่น้องมื้อนี้สิขัวหนูสู่กินได้มาโตหนึ่ง ครับ ได้มาโตหนึ่งมื้อนี้ก็กิน ขัวกินผู้เดียวตัวครับพี่น้อง
คนจนคืออาย วันวาเลนไทน์ยังไปไต้หนู ก็เพราะหัวใจไรคู่หากินหาอยู่บนทางดิ้นรน เมื่อใจอ้างว้าง
ครับสวัสดีครับพี่น้องผมเชฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องมื้อนี้ ขัวหนูนะครับพี่น้อง พามากินขัวหนู นะครับ ตามสโลแกนเชฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ ได้เมนูขัวหนู
ความเสี่ยง
หรือผัดหนูนั่นเองครับหนูนานะครับพี่น้อง
เจ็บที่ศีรษะได้ถึง 72% ลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตได้ถึง 2.5% เลยทีเดียวค่ะ
น้ำลายแตก
อย่าลืมนะคะสวมหมวกกันน็อก
น้ำลายแตก
ทั้งคนขับและคนซ้อน
เนี่ย ลุย แซ่บ <laughs> มา ลุย ขัวหนู ส่วนตัวผม มากินน้ำข้าวเจ้า มันสิ เข้ากันเลย ขัวหนูนะครับใส่ พริกไทยอ่อน ใส่ขิงกระชายครับสูตรผมนี่ เผ็ดร้อนนะครับ นี่ ที่เด็ด ตับ โอ้ว่าพื้นเผ็ดฮ้อนเผ็ดฮ้อนกันเลยพี่น้อง ตับ
โปรดอย่ามาทิ้งความฝัน ที่อายเลยนะ เพราะเคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
ไอ้ ก่อนจะเก็บร้านพี่น้อง ลูกค้าก็นั่งท่า โอ้ยบ่ผิด ลูกค้านั่งท่าเพิ่นว่าลูกค้าเพิ่นนั่งกินอยู่ ผมก็กินพร้อมเพิ่นพอดี มีเวลาว่าง ขั่วหนูนี่ผมบอกเลยว่า เป็นอิหยังที่ ที่สุดแล้วนะครับ แซ่บ คำใดก็แซ่บ ขั่วหอมหอม แต่ว่าตัวนี้บ่แม่นหนูเลี้ยงเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นหนูนาอีหลี มันเป็นหนูนาอีหลี เอื้อยทางบ้านดงเปื่อยเพิ่นฝากมาให้ <coughs> โตหนึ่ง ผมก็ จัดการเลยเรียบร้อยผัดเรียบร้อยแซ่บ แซ่บ เหงื่อแตก เผ็ดร้อน หนูนาเนี่ยอยากให้แซ่บนี่อย่าตัวใหญ่หลายครับตัวใหญ่กระดูกมันสิแข็ง คันเป็นหนูนาอีหลีเดะแต่ว่าคันเป็นหนู ที่เพิ่นเลี้ยงเนี่ยหนูที่เพิ่นเลี้ยงหนูนาที่เพิ่นเลี้ยง ตัวใหญ่ก็ช่างกระดูกมันสิบ่แข็งนะครับเพราะว่ามันบ่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่หนูนาอีหลีนี่ คันโตใหญ่ๆแท้ๆหนูพุกตัวใหญ่ๆ กระดูกมันแข็ง ก็แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะวะครับผมก็เว้าซื่อๆ เว้าไปซั้นล่ะหวา <coughs> ฝากกันเด้อพี่น้อง ฝากแหน่ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่พี่น้อง กินบ่เป็นตาแซ่บคือเพิ่นดอก เพิ่นน่ะพากันกินเป็นตาแซ่บผมมันกินเป็นตาย้าน คือบ่าวเฒ่าเพิ่นก็กินเป็นตาแซ่บเดะ ผมก็ บ่สิกินแนวใดให้กินเป็นตาแซ่บผมก็กินแบบ ปกติ หรือบ่ปกติ <laughs> คาวเดียวเบิด ทั้งกินทั้งเว้า คันแม่นพ่ออยู่นี่ถืกด่าเลยครับ ผู้เฒ่าอยู่เพิ่นบ่ให้กิน เขาบอกไปนำ คลำ เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ฮู้เรื่องดอก คือผมบ่ฮู้เรื่อง <laughs> โอ้ย น้ำย่อย สำหรับมื้อนี้ เชฟแพ็คว่าแซ่บ ขอขอบคุณครับ แซ่บ